พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้า
HELP คำนี้อ่านว่า help แปลว่าช่วยเหลือ เข้าใจไหม
เดี๋ยวไปทำงานกลุ่มไป
งานกลุ่มอ๋อของอาจารย์กนกวรรณนะ
อืม
หัวข้ออะไร
ศรัทธาที่ยั่งยืนไง เนี่ย อันเนี้ยเป็นหนังสือรุ่นของรุ่นปีที่แล้วรุ่นที่47เนี่ยเห็นไหม
อุ้ย 17แล้วเหรอ
ใช่เนี่ย
อยู่มานานเนอะโรงเรียนเราอะ
อืม ใช่ สวยไหมเนี่ย
สวย
โอเคปะเรารีบไปทำงานกันเถอะ
โอเคได้นะสดให้มากันนะ ครับผม ต้องหาที่สักที่หนึ่งก่อนอ่ะ
อืมตรงไหนดี
อืม
โอเคไหมตรงเนี้ย ฟิล
หึ
โอเคไหม เล่นโทรศัพท์เลย
โอเคขยับมาอีกหน่อยขยับมาอีก
อ่า
เฮ้ยบอล
ฮะ
เดี๋ยวมานะ
อ่าอ่า
บอลเป็นไหนวะบอล บอล บอล เป็นไรบอล
มาทำไม
มาทำงานไง
มันมาตอนนี้ นี่มาขนาดนี้ไม่ต้องมา
เฮ้ยขอโทษ
ขอโทษอะไรหึ
โอเคค่ะสำหรับคาบนี้วันนี้พอแค่นี้นะคะ ใครที่ทำงานเสร็จแล้วมาส่งครูได้เลยที่โต๊ะ มาส่งเลย เอาละค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ส่งงานครูนะคะ ครูอนุญาตให้ส่งได้วันพรุ่งนี้ไม่เกิน9 โมงเช้าที่โต๊ะทำงานครูนะคะสำหรับวันนี้นมัสการค่ะ
เจริญพร
วะ
หึ
เห็นพี่ฟิวป่ะพี่
เห็นแล้วทำไมอ่ะ
ผมจะเอาชุดไปให้เขาอ่ะ คือเมื่อวานเขาช่วยผมขึ้นมาจากน้ำ
อ้าว ตรงเนี้ย
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาเก็บดอกบัวเพื่อไปไหว้พระวันพรุ่งนี้
สดทำอะไรอย่างงี้วะเนี่ย ถ้าเกิดตกน้ำมาทำไงวะเนี่ย ไม่ได้ละเดี๋ยวต้องไปตามละ
เครื่องมือไปเก็บกัน
ทำอะไรดีสด ตื่นสดตื่น
เฮ้ยฟิวน้องเป็นไรอ่ะ เมื่อกี้เห็นในไลฟ์สดอ่ะ
เอา
มา
พาไปส่งอาจารย์กนกวรรณปะ
เดี๋ยวพาไปส่งห้อง
อื้อหือ ฟิวฟิวฟิว ฟิวไอ้ฟิว ฟิว ฟิว ฟิวฟิวฟิวตื่นดิฟิว ตื่นดิฟิว อาจารย์ครับอาจารย์ครับ ช่วยฟิวนะครับอาจารย์ฟิวมันแย่แล้วครับอาจารย์ ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะเณรบอลเณรฟิลไม่เป็นอะไรแล้วนะคะ หมอบอกว่าแค่สลบไปให้นอนที่ห้องพยาบาลแต่พรุ่งนี้ก็จะดีขึ้น
ครับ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 ขอบคุณมากครับ
ยังไม่รู้และไม่เข้าใจ ที่เป็นอยู่ ยังไม่รู้ว่าควรทำอย่างไร ต่อไป อย่างไร ที่เป็น
เป็นไงบ้าง
อยู่
หายดียัง
ก็โอเคขึ้นแล้วอะ
คงไม่ดีกว่านี้
วันนั้นขอโทษด้วยใจร้อนไปหน่อย
เท่าไรที่เป็น
อืม ไม่เป็นไรแค่เพื่อนกันอะ
อืม
จะไม่เดินต่อ
เออว่าแล้วลืมเลย งานจากกนกวรรณอะยังไม่ได้ทำเลย
เออว่ะ
ป่ะไปทำเถอะ
ฉันเดินทางตามกาลเวลาอย่างเชื่องช้า แม้ว่านาฬิกาจะเดิน